สวัสดีค่ะ วันนี้ วันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ วันอาทิตย์วันที่สี่เนาะ วันที่สี่ สี่ สี่มกรา สี่กรกฎาคมขอโทษนะคะสี่กรกฎาคม สองห้าหกสี่เนาะสองห้าหกสี่ วันนี้เราจะมา จุดธูป ตาไข่ ขอโชคขอลาภกับตาไข่นะคะ งวดที่แล้วเราก็จุดไป แต่ว่า เราไม่ได้เอามาซื้อหวยก็เลยไม่ถูกนะคะ แต่นี้วันนี้เราก็ได้เลิกยามยามดีแล้วก็เลยจะมาจุดขอนะคะ การจุด วิธี จุดธูปนะคะเขาให้ ท่านให้ท่องคาถาเนาะ แต่คาถาตัวน้อยวันนี้มองไม่ค่อยเห็นเลย เราท่องมืดเนาะ เดี๋ยว จะทำพิธีก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะ เดี๋ยวทำพิธีก่อนเดี๋ยวค่อยมาดูต่อ ตอนนี้เราก็ โผล่มาเห็นแล้วนะคะ เห็นเป็นแปดกับหกแล้วค่ะแปดกับหกแล้วนะคะตอนนี้นะคะ เข้ามาดูมาชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเป็นเพียงแนวทางนะคะทางช่องเราก็ ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันเนาะเป็นเพียงแนวทางนะคะเด้อ เป็นเพียงแนวทาง ถ้าใครอยากจะเอาไปเสี่ยงซื้อลอตเตอรี่หยิบเจอลอตเตอรี่ก็หยิบไว้ก่อนเนาะ มันไม่แน่ คนเราอาจจะโชคดี แปดกับหกแล้วนะคะตอนนี้แปดกับหกแล้ว งวดที่แล้วเราก็จุดได้นะคะงวดที่แล้วเราก็จุดได้แต่ แต่ไปตรงเลขอั้นเนาะเราก็ไม่ได้ ไม่ได้ซื้อ ตรงเลขอั้นก็เลยไม่ได้ซื้อ นะคะ แล้วตรงไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวเขียนให้ดูใหม่
เสร็จยัง
ฮะ
จะปิดฟิล์มให้
เหรอ
โอ้โหกลิ่นควันเต็มเลยแม่
อัด YouTube อยู่ แป๊บแป๊บเดี๋ยวก่อน
อืม จุดธูปในห้องอีก เปิดแอร์อีกสาม ควันมันเข้าไปอยู่ในแอร์แล้วน่ะ
หืม
ต้องปิดก่อนถ้าจุดธูปอ่ะ
เออเออปิดให้หน่อยเออเออ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว อืม
แอร์มันก็กรองอากาศกลิ่นกลิ่นกรองธูปเข้าไป
อืม
ปิดยังอ่ะ
ยังไม่เสร็จอ่ะ มาแล้วนะคะ ตัวที่สามมาแล้ว ดูยังไม่ออกเลย ถ้าเป็นห้าอย่างแจ๋วเลยนะท่านผู้ชม แปดหกแล้วอะไร ตัวสุดท้ายมาลุ้นไปด้วยกันเนาะ ตัวสุดตัวสุดท้ายนะคะ ตัวสุดท้ายลุ้นไปด้วยกัน ถ้าเป็นห้านะ ตรงกับความฝันเลยนะ ไม่ยังไม่หมด สาธุตาไข่ขอให้เป็นห้านะคะ ขอให้เป็นห้านะคะ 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 มาลุ้นไปด้วยกันค่ะ ถ้าเป็นห้านะคะ อย่างแก้วเลยนะคะ แปดหก แปดหก แล้วก็ขยับกล้องหน่อยเนาะ ขอให้เป็นห้านะตะไคร่นะ เป็นห้านะคะ ใกล้แล้วท่านผู้ชม ใกล้เข้ามาแล้ว ใกล้แล้วนะคะ ใกล้แล้ว สาธุตะไคร่นะคะ ขอให้เป็นห้านะคะ ก็ยังดูไม่ออกอยู่ดี ยังไม่ไหม้ยังไม่หมด แปดชัด เดี๋ยวขยับหน่อยนะคะ แปดชัดหกชัด แปดหกห้าท่านผู้ชมแปดหกห้า แปดหกห้านะคะ ออกมาแล้วออกมาแล้วแปดหกห้า สาธุตาไข่ ขอให้แม่นๆปังๆนะคะขอให้แม่นๆปังๆค่ะ ค่ะ แปดหกห้าค่ะท่านผู้ชม ชัดแจ๋วชัดแจ๋ว แต่ดูในกล้องมันจะออกดำๆเนาะแต่ดูที่ธูปก็เป็นห้าค่ะท่านผู้ชม เป็นห้านะคะ เป็นห้าเลยแอดเห็นเป็นห้าเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะกดกระดิ่ง ถ้าใครเข้ามาชม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเลยนะคะ อันนี้งวดที่แล้วเนาะงวดที่แล้วมันก็ขั้นก็ให้อย่างนี้แต่ว่า เราก็ไม่ได้ ไปแทงไปนั่นเนาะเพราะว่าเขาอั้นเนาะเนี่ยเราก็ไม่ได้ไป จ้า สวัสดีจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ